สวัสดีค่ะ เอา ไม้ฟอร์มกอไปอยู่กระถางใหญ่ ก็เอาปลายฝน มาอยู่แทน แล้วก็ เอาอะไร กรุงเก่าอะไรเนี่ยค่ะ มาอยู่แทน มาอยู่แทน ปลายฝน แล้วก็เอาพญามนเนี่ย อยู่แทนกรุงเก่า ตอนแรกว่าจะ บันดาลทรัพย์แล้วก็ กระถางมันพอๆกัน พอจริงก็มาแล้วอีกใบหนึ่ง สวยงาม ต้นนี้มาลงอีกหนึ่งต้น สวัสดีค่ะ